ไม่มีใครแก่เกินที่จะเรียนรู้ การเรียนรู้ไม่มีวันหมดอายุ
การเพิ่มพูนความรู้ให้กับตนเอง ให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป การสร้างนิสัยเพื่อที่จะให้เป็นผู้รักการเรียนรู้ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดเลย เป็นพื้นที่เพื่อการเรียนรู้ที่ไม่ใช่เพียงสถานที่ที่จัดเก็บทรัพยากรหนังสือ การให้บริการยืมคืน หรือการสืบค้นหนังสือเท่านั้น แต่ห้องสมุดเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เปิดกว้าง ให้เกิดความรู้ใหม่ๆ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมที่มีความสนุก และเท่าทันความเปลี่ยนแปลง การพัฒนาบุคลากร ให้มีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ที่บูรณาการเข้ากับการสร้างอาชีพ ให้ประชาชนได้มีความรู้ในการประกอบอาชีพได้ และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ห้องสมุดมีการติดต่อสื่อสารกับผู้รับบริการในการประชาสัมพันธ์กิจกรรม หรืองานบริการของห้องสมุด ผ่านทางระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ Facebook Fanpage แอปพลิเคชันของห้องสมุด ที่ผู้ใช้บริการสามารถสืบค้นข้อมูลได้ทุกที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้บริการ เข้าถึงได้ง่าย ทุกที่ ทุกเวลา นอกจากนี้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดเลย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเลย มีการบริการที่เน้นการให้บริการการจัดกิจกรรมเชิงรุก จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้แก่ประชาชน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยออกให้บริการจัดกิจกรรมนอกสถานที่ การให้บริการเข้าไปในพื้นที่เริ่มตั้งแต่เด็กปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมเพื่อเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาลเลย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำขนม ไปจนถึงการจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมโยคะหัวเราะ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำขนม กิจกรรมเพ้นกระเป๋าผ้า วาดภาพระบายสี และจัดทำใบความรู้ไปแจกให้กับพ่อค้าแม่ค้าชุมชนชาวตลาด และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน การหมุนเวียนสื่อ การเรียนรู้ให้กับบ้านหนังสือชุมชน การเรียนรู้ตลอดเวลา คือการนำมาพัฒนาตนเอง ไม่มีใครแก่เกินที่จะเรียนรู้ การเรียนรู้ไม่มีวันหมดอายุ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต